สวัสดีค่ะ เตยเองนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเตยได้โพสต์รีวิวหนังสือ เล่มนี้ หนังสือนิทานธรรมะเรื่องเล่าพระธุดงค์นะคะ ของพระอาจารย์จรัญ อุทยานธรรมดงยาง แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีท่านหนึ่ง ติดต่อหลังไมค์มาว่าอยากให้เล่าให้ฟังว่าในหนังสือเล่มนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็เลยได้วิดีโอนี้ขึ้นมา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละบทนะคะ มีเนื้อหาประมาณไหน เนาะแล้วก็ ถือว่าเป็นการทำ EP 0 และ EP 1 ไปด้วยเลย นี่ถือว่าเป็นการเกริ่นเนาะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเล่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีทั้งเรื่องจริง แล้วก็มีบางส่วนนะคะ ที่มีการแต่งเสริมลงไปเพื่อให้ได้อรรถรสมากขึ้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางของพระธุดงค์นะคะ ซึ่ง ได้มาเจอกับคนคนหนึ่งที่อกหักช้ำรักมา แล้ว มีจุดพลิกผันในจุดนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามกันต่อไปค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะประกอบด้วย 14 ตอนด้วยกัน แต่ว่าหลังจากตอนที่ 14 นะคะ ก็จะมี เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับธรรมะนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้จากการไปเดินธุดงค์ด้วย พอเรากลับมาพูดถึงเนื้อหาของขี้เหล้าเจอพระธุดงค์บทที่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 14 นะคะ แต่ละตอนเนี่ยเป็นการ เล่าถึงการเดินทางนะคะว่าเจออะไรบ้าง แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจบ้าง ตอนที่ 1 นะคะ ชื่อตอนว่าขี้เหล้าเจอพระธุดงค์ ในระหว่างทางนะคะ หลังจากที่พระธุดงค์ท่านกำลังเดินธุดงค์มาด้วยความตั้งใจ แล้วก็เจอชายผู้หนึ่ง ซึ่งโอ้โหกลิ่นเหล้านี่คละคลุ้ง โอเคชัวร์คนนี้เมา สักพักพอทั้งสองนะคะ ได้เจอกัน ขี้เหล้าก็ถามว่า ด้วยวาทะขี้เหล้าจะไปไหน พระมองหน้าไปข้างหน้ามีอะไร มาจากไหนจากข้างหลังฟังแล้วงง ฟังพระตอบยิ่งเมาหนักกว่ากินเหล้า พระคุณเจ้าตอบกวนสวนดีไหม พระซัดเปรี้ยงด้วยพระธรรมตามที่ใจ กินทำไมกินเหล้าหรืออยากตาย หลังจากนั้นนะคะก็ได้มีการสนทนาระหว่างพระธุดงค์และขี้เหล้าคนนั้นนะคะ พระธุดงค์ก็ถามว่า เป็นยังคือกินเหล้า นะคะ แล้วขี้เหล้าก็ได้เล่าไปว่าเหตุผลที่กินเหล้าเนี่ยก็เพราะว่าอกหักช้ำรักมาเมียทิ้งก็เลยตรอมใจนะคะ ไหนๆเขาก็ไม่ได้รักเราแล้ว กินเหล้าไปซะให้รุนแล้วรุนรอให้เมาไม้ว่าไปช่างมัน ด้วยความทุกข์นะคะที่สะสมจากการที่อกหักรักคุด และก็ หาทางออกด้วยการกินเหล้าของมึนเมาลงไป พระธุดงค์ท่านก็เลยชวนว่า งั้นมาบวชกับเราไหมเผื่อว่าอะไรจะดีขึ้น ให้ทายค่ะว่าขี้เหล้าตอบว่ายังไง ไม่บอกยังไม่บอกเฉลย เดี๋ยวค่อยไปติดตามบทที่2นะคะ เพราะว่า ทิ้งท้ายบทนี้นะคะ ท่านบอกว่า เรื่องการบวช จะเป็นยังไง แล้วขี้เหล้าก็เลยบอกว่า ผมขอเอาไว้ก่อน กลับไปนอนสอนใจให้เข้มแข็ง บวชไม่บวชพรุ่งนี้เช้ามาชี้แจง ขอแสดงความเคารพแล้วกราบลา จริงๆมีเนื้อหาเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมา อ่านเองจะละเอียดกว่า แต่อันนี้เป็นการเล่าคร่าวๆนะคะ ว่าเนื้อหาบทที่1ก็จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็น EP แรกก็จะ ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อย เดี๋ยวค่อยๆฝึก หมายถึงคนเล่านะคะ ค่อยๆฝึก แล้วคนฟังก็ค่อยๆฟังนะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวไว้เจอกันตอนที่2ค่ะ